ก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับเจ๊ขวัญกับเกมสาวถ้ำ วันนี้นะคะ เมื่อเช้านะคะ โดนดูดจนไม่เหลือสักบาท <laughs> ตอนนี้เหลือ 500 นะคะ โอเค เรามาลองเล่นกันช่วงบ่ายนะคะ วันนี้ว่าจะร่วงหรือรอดนะคะ วันนี้มากับทุน 500 บาทนะคะ กับ bet 30 นะคะ ได้อยู่ เมื่อกี้หมุน auto ไปรู้สึกว่าจะไม่เข้าท่านะคะ หมุนมือดีกว่านะคะ ไปกันนะคะ bet 30 บาทร่วงหรือรอด ได้อยู่นะเขียวเข้าดี180 บาทนะคะ ไหลอีกนะคะ เข้า A อีก โอ้โหเขามาอยู่เด้อรอบบ่ายนะคะ สมคำล่ำลืออยู่ยังไงว่าแต่อย่าดูดนะคะ ตอนนี้เท่าทุนอยู่นะคะ ทุกคน คิว3 บาทก็เอานะคะไหล เฮ้ย สวยอะ มาดีนะคะ มาดีวันนี้มาดีนะคะ เพิ่งชมไปเมื่อกี้นะคะ เริ่มดูดแล้วนะคะ ตอนนี้ <laughs> โอ้ยตายชีวิต โอ้ยโอ้ยโอ้ย ดูดมากไม่ดีนะคะ อู้มาอยู่วายเข้าอีกอุ้ยสวยงามดอกนี้ เฮ้ย ดอกนี้รับไปนะคะ366 บาทนะคะ ดอกใหญ่ดอกโตนะคะ โอ้โห โอ้โห สุดยอดนะคะ มา ไปกันอย่างต่อเนื่องนะคะ ขอทีเถอะ สวยงามอุ้ยดอกนี้ เฮ้ย หน้าเขียวเมื่อกี้อุ้ย วายสาวถ้ำนะคะ หน้าเขียวนะคะประสานรวมพลังกันนะคะ โอ้โห โอ้ยสวยงาม เลิศสุดนะคะ โอ้โห ไหลรัวๆจ้ะ ดอกนี้นะคะ รับไป 1,375 บาท โอ้ เขาไม่ได้มาเล่นๆจริงๆนะคะ สาวถ้ำโอตอนนี้นะคะพกทุนมาแค่500 บาทได้ไปแล้ว 2,099 บาทเลขสวยนะคะ ชีวิตเรานะคะ ต้องสู้นะคะ เราต้องไปต่อนะคะ เจ๊คิดว่าถ้าเขาแจกแล้วเขาต้องแจกอีก เมื่อเช้าหมดไปเยอะนะคะ ตอนนี้ขอคืนหน่อย เอาดี เราไม่ยอมแพ้นะคะ เราต้องสู้ต่อไปนะคะ ชีวิตเกิดมาเพื่อสู้นะคะ ทุกคน ไปกัน มาแล้ว สาวถ้ำมาแล้วนะคะ วันนี้ ตื่นสักทีนะคะ ตื่นสายหน่อย แต่ก็โอเคนะคะ ผมก็จะตื่นนะบ่ายเลยนะ <laughs> โอเค ไปไหลไปนะจ๊ะลูก ยังฟาวอยู่นะคะ ดอกสองดอกนะคะ หมุนมือสิปัง โอ้ เริ่มฝาดแล้วนะคะดอกหลัง <laughs> อย่าดูดขึ้นเป็นพอนะคะตอนนี้ได้มา 2,000 แล้วนะคะ อ่ะ มาไปแบบเบาๆนะคะ <laughs> ค่อยๆกดนะคะอย่ากดรุนแรงนะคะเดี๋ยวร่วงนะคะ เฮ้ยหน้าเขียวเข้าดีมากนะคะมัน เฮ้ยหน้าเขียวมาเยอะ ไม่ได้พูดถึงหน้าเขียวสักทีนะคะโอ้สุดยอดเลย พอได้เรื่องอยู่นะคะ เคมานะคะมาน้อยแต่มานะ มานะจ๊ะ <laughs> ยังไงลายวันนี้ เจเข้านะคะโอ้วันนี้ดูดไปซะเยอะเลยนะคะเมื่อเช้าหมดไปเยอะมากนะคะขอคืนทีเถอะ อ่ะ 2,000 นี้ยังไม่ได้คืน <laughs> ยังไงไหลต่ออุ้ยสีเขียวมาดีนะคะวันนี้ ไปกัน ยังไง13 บาทนะคะ อ่ะ ก็ยังแตกอยู่นะคะยังถือว่าไม่ได้ฟาวเยอะมากนะคะแต่ว่าเราต้องสู้ไปอีกสักหน่อยนะคะเจ๊ต้องการแบบสัก 3,000 บวกๆนะคะ จะพอดีนะคะ อ่ะเพราะเมื่อเช้าเราก็อ่ะตอนนี้ก็ได้ทุนคืนแล้วอ่ะเมื่อเช้าเราหมดไปประมาณ 2,500 นะคะ อ่ะ เราต้องได้คืนสักหน่อยแล้วช่วงบ่ายขอคืนเถอะขอกำไรด้วยเนี่ย ทุนตอนนี้เริ่มแบบว่าจะอยู่ทุนแล้วนะคะขอแค่กำไรบวกมาสักนิดสักหน่อยนะคะ จะดีมากมา ช่วงนี้หมุนมือก็ยังฟาวอยู่นะ <laughs> ฟาวอย่างต่อเนื่องอยู่ทำไงชีวิต เรามาซื้อ free spin กันสักนิดสักหน่อยดีกว่า รู้สึกว่าเขาจะไม่เข้า free spin ให้เราเราก็ต้องซื้อเองนะคะ <laughs> อ่ะมากับ bet 10 บาทนะคะกับการซื้อ free spin นะคะจะร่วงหรือจะรอดมาดูกันโอ้ มา ดอกแรกนะคะร่วงไปแล้วนะคะดอกสองก็ร่วงไปอีกค่ะ ดอกสามไม่ต้องพูดถึงค่ะโอ้โห ร่วงยาวเลย โอ้ตายแล้วเฮ้ย ยังไงเนี่ย เฮ้ยเหลืออีก3 ครั้งอุ้ยไม่ได้คืนแน่เลยอ่ะ อุ้ย อุ้ยน่าเสียดายจัง ยังไงดอกสุดท้ายขอเหอะ เข้าแล้วลูกไหลยาวๆลูกเอมาไหลอีกขอเหอะ โอ้ยไม่ได้ทุนคืนเลย ชีวิต28 บาทเคยเห็นไหมล่ะ free spin ที่ไหนเนี่ย ไม่ซื้อแล้วงอนว่ะมาเจอกันเจอกับสายเลือดนักสู้สักหน่อย bet 50ไปเลยหมุน auto 10 ครั้ง มาสู้กันเรา ไม่แจกใช่ไหม free spin น่ะเจอ bet 50 บาทหน่อยเป็นไง เอาดีเอาดี มาดีครับก็มาดีครับ เจอเข้าไปนะคะดอกเมื่อกี้105 บาท ขอคืนสักหน่อยเถอะโมโหอ่ะ เริ่มจะขาดทุนอีกแล้ว <laughs> เพิ่งบ่นว่าเมื่อเช้าขาดทุนนะคะมา หมุนแบบออโต้ด้วยความขี้เกียจของเรา30 ครั้งค่ะไปกัน ยังไงล่ะยังไงล่ะมาสู้กันหน่อยเราอ่ะ โอ้ย ฟาวอีกแล้ว <laughs> เข้าแล้วเข้าแล้วเฮ้ยหน้าเขียวดอกนี้เฮ้ย พระเจ้าโอ้ ดอกนี้สวยๆจ้าดอกเดียวเน้นๆนะจ้ายกแผงเลยจ้าหน้าเขียวโอ้โห 3,110 บาท ก็มาดีครับ โอ้ โหพอจอดอยู่แค่นี้นะคะโอเคได้กำไรแล้วนะคะโอเคทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ๊ขวัญด้วยนะคะสำหรับวันนี้พอเท่านี้นะคะบ๊ายบายจุ๊บๆ